อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมส่ง นี่ทาแล็กเคลือบเงาให้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งองค์ประกอบของเขามีอะไรบ้าง นี่ถักหางสิงให้พร้อม ตกแต่งให้สวยงาม ถือจะได้แบบว่ากระชับมือ จะได้แบบว่าสวยงามอ่ะ สวยงามให้ แล้วก็มีอันนี้ให้ เนี่ย ทุกอย่างของยายเรณูจะเป็นตรงนี้ อย่างเขียนคิ้ว เขียนคิ้วฐานให้ นี่ เขียนคิ้วแล้วจะมาใส่ตีน จะมาใส่ตะก้านตาล หรือว่าอันนี้ให้ นี่สวยงามเลยนี่ อันนี้ตุ๊นี่ก็ใส่สองชั้น สามชั้น สามชั้นทั้งลายดอกไม้นี่ เราคุณภาพเรายัดให้เต็มที่ คุณภาพไปเฮ็ดให้แบบสวยงามเลยเด้อนี่ อันนี้คือตะกร้าไปวัดขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนี่แหละ สองใบ อันนี้คือสองใบ <laughs> อันนี้คือสองใบ กับอันนี้กับพวกนี้ก็เป็นนั่นๆ หวายเทียม หวายเทียมบ่แม่นหวายแท้เด้อ นี่มีแต่หวายเทียมทั้งนั้นเลย ถ้าหวายเทียมมันสิเนียน เวลาเฮาพันเฮาเฮ็ดหยังมันสิเนียน ถ้าหวายแท้มันสิบ่ค่อยเนียน จะเป็นหวายเทียมอยู่นะ อันนี้มันจะเป็นหวายเทียมแบบเขียนคิ้ว มันสิเป็นเส้นบาง อันนี้มันเส้นมันสิบาง ถ้าเป็นแบบเย็บมันสิหนา เส้นมันสิหนากว่ากัน นี่ ถักหางสิงก็งาม นี่ สองใบ เดี๋ยวจะจัดส่งให้เด้อ เดี๋ยวของมีของไผ เดี๋ยวสิทักไปหา นี่ อันนี้เพิ่นบอกว่า บางคนก็ว่าไอ้ลายมันไปวางในอันป่าคือเป็นตาย้านเนาะ เพิ่นว่า ที่จริงอะลายของข่อยน่ะมีหลายอยู่เด้ ถ้าผู้ใดอยากได้ลายก็เข้าไปค้นเบิ่งในอันนั้นได้ ถ้ามีเวลาก็ไปค้นเบิ่งเด้อ ลายข่อยมีหลายอยู่ อันที่เขาเฮ็ดลายแบบนี้ก็มีแต่คนเขาก็สั่งแบบนี้นะ แต่ที่จริงลายมันก็มีหลายแบบอยู่ นี่ตะกร้าไปวัดสวยงามเลย